ราศีกรกฎ อัญมณีประจำราศีกรกฎนี่จะเป็นสีออกขาวๆก็คือมุกหรือเพชร พระจันทร์ครองราศีกรกฎ พระจันทร์เป็นธาตุน้ำมุกประจำคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์ธาตุน้ำตรงข้ามกับวันจันทร์ธาตุน้ำก็คือธาตุดินจะตรงข้ามกัน สีที่เป็นมงคลของคนเกิดวันจันทร์คือจริงๆมันก็จะเป็นสีออกสีเหลือง สีขาวนวลสีออกเหลืองๆคือเป็นสีประจำวันแต่ถ้าหากว่าสีที่เป็นมงคลของคนเกิดวันจันทร์ก็คือสีดำสีดำก็เป็นสีแห่งสิริมงคลก็ดาวประจำสีนี้ก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์มันก็ราศีประจำดาวเสาร์ก็คือมังกรก็ใช้นิลคนสรุปว่าตรงกันข้ามกับราศีกรกฎก็คือราศีมังกรมังกรนิลอัญมณีประจำคนเกิดเดือนมกราคมก็คือนิล